ครับวันนี้เราจะทำเกี๊ยวน้ำนะครับ เกี๊ยวน้ำหมู วัตถุดิบแต่ก็มีแค่ หมูสับหมูบดได้หมดครับ เกี๊ยว ลูกชิ้นหมู กวางตุ้ง ต้นหอมผักชีครับ ง่ายๆครับ ต่อไปก็เป็นวิธีการทำครับ ครับตอนแรกก็จะทำน้ำซุปก่อนนะครับ ง่ายๆเลยครับขนมก้อนครับ ใส่ไปเลยครับ ครับต่อไปก็จะเป็นไส้นะครับ ไส้ของเกี๊ยวเราใช้เป็นหมูอย่างเดียวนะครับ ก็ตำรากผักชีกระเทียมพริกไทยเม็ด ก็ไม่มีถูกมีผิดนะครับชอบแบบไหนก็แบบนั้นครับ เดี๋ยวก็ขยำปรุงรส ต่อไปเราจะห่อเกี๊ยวนะครับ ครับระหว่างนั้นน้ำซุปเดือดเราก็จะใส่ลูกชิ้นลงไปเลยนะครับ ง่ายๆครับ ส่วนเรื่องน้ำซุปนี่ถ้าใครสะดวก ใช้เป็นโครงไก่หรือเล้งต้ม ก็ได้ครับ แต่อันนี้คือตามสไตล์สรรหาแต่แดกครับง่ายๆครับ ครับต่อไปแล้วก็การห่อเกี๊ยวก็ เป็นการห่อง่ายๆเลยครับ แต่ระหว่างรอห่อเกี๊ยวเสร็จเราก็จะไป ลวกผักรอนะครับ ก็ระหว่างที่เรารอแม่บ้านเขาห่อเกี๊ยวเราก็เตรียม เครื่องปรุงต่างๆรอนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการปรุงรสเลยครับง่ายๆ ครับเดี๋ยวพอน้ำเดือดเราก็จะ ลวกเกี๊ยวเลยครับ ครับพอเกี๊ยวสุกเราก็ตักขึ้นเลยครับ ครับก็เป็น เมนูง่ายๆตามสไตล์บายสรรหาแต่แดกนะครับ เกี๊ยวน้ำ สูตรเร่งรัดนะครับ รับรองอร่อยชัวร์ครับลองทำตามดูนะครับ